ถ้าอย่างนั้นก็ต้องรอครับ
อ่าอ่าเดี๋ยวนี้ไปก่อน
อืม โอ้ยสภาพนะคะ สภาพ สภาพนะคะ ไล่บินไปสองรอบ อือหือ ชีวิต ปวดหัวมาก ไล่บินไปสองรอบ แล้วมันนั่งกินขนมเนี่ย จะเปิดเกมอีกสักรอบนึง โอ้พระเจ้า จะโปรดเมตตาข้าด้วย ข้าไม่ได้ทำอะไรผิด อื้อหือพยายามเปิดเกมนะครับ พยายามเปิดเกมมาก อื้อหือ คุณเห็นเกมไหม คือแบบสภาพนะ สภาพที่ปวดหัวมากเลยนะ เน็ตบ้านเหลวมาก เหลวเปียวเลยอะ ไม่รู้ทุกคนได้ยินหรือเปล่า ตอนเนี้ย เหลวเป๋วเลยอะ อ่า